เลือกไปเลยว่าไว้จะกินไหน
กินด้วยอีกอันนึง
ทะเบียงเยอะ
ไม่นี่ตายแล้ว
อยู่ทั้งวันไง ให้กินทั้งวัน ก็อยู่ทั้งวัน
เพราะเมื่อวานเราหิวกันไม่แต่ไบร์ทบอกว่าเขาเลี้ยงข้าวไง
เขามีอยู่แล้วซีพีอ่ะ
เออ
เราก็กินข้าวเลี้ยง
ถอยแอดถอยจะถ่ายรูปศิลปินแล้ว
เดี๋ยวนะ
ถอดแว่นได้ไหมครับศิลปิน
ตาบวม
ตาบวม
หลับนอนไม่เพียงพอ
อ้าวนึกว่าดูซีรีส์
จะเอาตาเหรอ
ซีรีส์ไม่ไหวแล้วไว้อะ
หลับไม่เพียงพออะไรดูซะก่อน
นอนสตาบวมเลย
นอนตาบวม
นี่เมื่อวานยะวิ่งมาเนทยะอยู่นี่ ถ่ายรูปคู่ตลกอ่ะ ไบร์ทเนทไบร์ทเนทไงเอาเร็วพี่ยะมาจะได้ไปประกบคู่อันนั้นไงมาคู่กับไบร์ทเร็วจะได้ประกบคู่
ไม่ได้ใส่เสื้อเมสไว้
อ๋อ
ประเด็นอยู่ตรงนี้ไงประเด็น
โอ้ยไม่ไหว
น้องแสบตา
อะไรนั่นใส่แว่น
สีเทา
ไป
สวัสดีครับ
ต้องสวัสดีไบร์ท
ถ่ายรูป ถ่ายรูปที่หลังดารา
ทีหลังถ่ายรูปคู่หน่อยดิแล้วไปลงเนี่ยดาราประกบ
เออ ไม่พี่หลังมาใส่เสื้อเนท อ๋อเอ้ยบีเอ็นเสื้อบีเอ็นมา
ไม่เกี่ยว จะมาถ่ายผมทำไมล่ะแต่งงจริงนะใครวะ
ใคร
โอ้โหเอาจะไอ้นี่เลย
ไอ้เจี๊ยบมันเอามาให้น่าจะลงใน
ส่งไปห้องเมสแล้ว
เพจ
เป็นดาราจะได้รู้กัน
เจี๊ยบบอกก่อนนอนเอามาฝากที่หลัง
เออ เอาวันดีแล้ว
ทำไมซิตี้ยังไม่โผล่เลยอ่ะ
วันดีทำไมหลายรอบ
หลงอยู่ไหนมันอ่ะ
ไม่รู้ ตอน9 โมงอ่ะรถหน้ารามติดแต่ตอนนี้เริ่มโล่งแล้วใช่ไหม
มันติดแค่ตรงนี้เองตรง
ตำรวจ
เลยเทพลีลามา
ไม่ตรงเนี้ยเนี่ยมาที่มาจากทางนี้ไง
ใช่ไงมันติดแค่ตรงเลยเทพลีลาเอง
ตำรวจมัน
มีบาซ่าเหรอ
จริงๆมันติดอะไรรู้ป่ะมันติดรถเมล์วิ่งเลนกลาง
วันพุธวันที่7บาซ่ามาเตะ
จอดแล้วรถเมล์วิ่งเลนกลางและอีเลนขวาก็จะรอยูเทิร์นติด
อืม
ไบร์ทมีงานถึง5 โมงเย็นไม่ใช่เหรอ
เอองาน
วันที่7มีงานด้วยเหรอ
แคสละครเวทีเลย
ฮะ ไม่เห็นตารางงานไม่เห็น
มี
เวทีอะไรวะ
ไบร์ทเนทแล้วใครยังไม่5-6 คน
วันที่ 7อะนะวันที่7วันแรก
วันพุธ
ติดแค่ละครเวทีไง
วันบ่าย 3ถึง5 โมงเย็นอ่ะ
มีตั้งหลายคน
เยอะแยะไปหมด
บ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็น
จำได้แค่สองคนมีไบร์ทเนทอ่ะ
จำได้สองคน
มีเคด้วยไม่ใช่เหรอ
มีหลายคน
ไม่ได้จดไว้
ไทยด้วย
ฮะ
ไทยด้วย
เออ มีเยอะอยู่